ติ๊กเจษฎาภรณ์เคลียร์แล้วยันไม่เกี่ยวข้องหลังชื่อโผล่กรรมการบริหารพรรคการเมือง วิดเกิดประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลสำหรับพระเอกหนุ่มหน้าหล่อติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดี หลังมีการแชร์ภาพรายชื่อกรรมการบริหารพรรคการเมืองพรรคไทยพัฒนา และพบว่ามีรายชื่อของหนุ่มติ๊กเจษฎาภรณ์ปรากฏอยู่ในลำดับสุดท้าย สร้างความสงสัยให้กับหลายคนเป็นอย่างมาก ล่าสุดติ๊กเจษฎาภรณ์ไม่รอช้า เจ้าตัวรีบออกมาเคลียร์เป็นการด่วน ด้วยการโพสต์ภาพเอกสารดังกล่าวลงทวิตเตอร์พร้อมกับยืนยันว่าตนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง ซึ่งข่าวดังกล่าวเป็น fake news โดยเจ้าตัวได้ระบุไว้ว่า ผมไม่ได้มีส่วนในเรื่องของพรรคการเมืองนี้ ไม่ได้เกี่ยวข้องแต่อย่างใด และไม่ได้เล่นการเมือง เอกสารฉบับนี้เป็น fake news นะครับ ซึ่งก็มีคนเข้ามารีทวิตและแสดงความคิดเห็นกับเรื่องดังกล่าวกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ